สวัสดีค่ะ ชื่อวิไล ไพจิตรกาญจนกุล เป็นเจ้าของแบรนด์ Buabhat ค่ะ คุณยายเป็นอัมพฤกษ์คุณยายอยู่บนเตียงนะ ก็ไปไหนไม่ได้คุณยายก็เบื่อ ก็เอาเศษผ้าไปให้คุณยาย เอาเข็มเอาด้ายไป คุณยายก็เย็บเป็นกระเป๋า คุณยายก็บอกว่า เอาเอาไปขายฮื้อกามเนี่ยแม่ก็เอาไปห้อยไว้แล้วแม่ก็ไปโรงเรียนเนาะ ก็กลับมาเอ้าถุงนี่หายไปไหนแล้ว รู้สึกมหัศจรรย์มัน ขายได้เหรอ ตามหลักการการค้าแล้วนะถ้าสินค้าไหนที่มันถึงจุดพีคมันจะเป็นระฆังคว่ำอย่างนี้ใช่ไหมมันถึงตรงนี้มันกำลังจะถึงสุดแล้ว เราต้องสร้างสินค้าตัวที่สองขึ้นมาเพื่อให้มันจะไล่ไต่ไปอย่างเงี้ยต่อลมหายใจไปค่ะ วันนี้เราจะเย็บเบาะนั่ง อันนี้ก็เป็นกระบวนการเย็บนะคะ ดีไซน์นี้จะเห็นว่ามี texture เยอะแยะเลย ลูกค้าชอบเป็น best seller นะคะ จำได้เคยไปออกงานแสดงสินค้าที่ต่างประเทศเนี่ย ฝรั่งบอก เฮ้ย หินมันมาเป็นพรมได้เลยเหรอ มันเหมือนหินจริงมากนะ ขอขอถอดรองเท้าเหยียบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ